เอ็นลมเก้านะครับ
สวัสดีครับผมมัวแวร์พระนครครับ
วันนี้เราจะมาดูกันเรื่อง ดวดสถานฟ้า หรือเรียกอย่างว่าดวดการละเล่นข้างในนะครับ ที่ว่าแกเบื่อ แกเซ็ง
ใช่
แก้ เคนักโทษที่นักโทษทำขึ้นมาเอง เริ่มจากกระดานก่อน กระดานดวดนี่ก็คือ นี่ดู ดูแต่ตาวาจาอย่าเป็นเซียน อันนี้คือ อันนี้คือดวดกระดานเล็กนะครับ ทำมาจากลังมาม่าข้างในอ่ะ พวกลังมาม่าพวกอ่าลังของข้างในนะ
ใช่
เราก็เก็บมาวาดเป็นกระดานดวดนะครับ มีดวดแล้วก็สกายหน้าตาดวดจะเป็นอย่างนี้นะครับ กระดานดวดจะเป็นอย่างนี้ อ่า การเล่นข้างในเดี๋ยวจะเอาการเล่นข้างในมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ สกายกันอ่าดูดวดก่อน ดวดจะเห็นช่องอ่านี้สีน้ำเงิน อันนี้สีแดงใช่ไหมอันนี้คือบ้านนะครับ บ้านใครบ้านมัน บ้านใครบ้านมันก็บ้านสีแดงเนี่ยก็คือทางนี้วิ่งไปทางนี้นะครับ เนี่ยตามลูกศรเลยนะ
วนมา
ตามลูกศรนะครับ วิ่งมา